คิมเบอร์ลี่เครียดหนักพับแผนมีลูกเพราะป่วย เอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงหนักเลยล่ะค่ะ เมื่อนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนโวลเทมัสนั้นได้ออกมาเผยถึงอาการป่วยจากโรคแพ้ภูมิตัวเอง สาเหตุจากภูมิต้านทานบกพร่องและภาวะลองโควิด เธอนั้นก็ยอมรับว่าเครียดหนัก เพราะว่าเคยถูกแพทย์นั้นตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็ง แต่โชคดีที่ตรวจยืนยันว่าไม่ใช่ คิมเบอร์ลี่นั้นได้เผยว่าแม้จะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาตลอด แต่ก็ยังเจอโรคนี้เข้าไปเต็มๆ หลังจากที่ต้องเข้าตรวจร่างกายทั้งเดือนจนพบว่าระบบภูมิต้านทานผิดปกติ ส่งผลให้ร่างกายเกิดการอักเสบ สาเหตุอันมาจากภูมิแพ้เรื้อรังและการติดโควิดครั้งเดียว ซึ่งกระทบต่อภูมิคุ้มกันจนทำให้เกิดอาการ ตอนแรกเครียดมาก หมอเคยสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็ง แต่พอตัดชิ้นเนื้อตรวจแล้วไม่ใช่ ก็โล่งใจขึ้นเยอะ ตอนนี้เลยต้องมาดูแลตัวเองหนักกว่าเดิม กินอาหารต้านอักเสบ ทำอาหารกินเองมากขึ้น และต้องคอยฉีดยาทุกสัปดาห์ จากอาการป่วยเนี่ยคิมเบอร์ลี่ได้เผยว่าต้องชะลอแผนการมีลูกออกไปก่อน จนกว่าสุขภาพนั้นจะกลับมาแข็งแรงเต็มที่ ตอนนี้เธอปรับพฤติกรรมลดของหวานที่เคยชอบ และหันมาดูแลร่างกายจริงจังมากขึ้น แม้ว่าจะต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง แต่คิมเบอร์ลี่นั้นก็ยืนยันว่าเธอนั้นยังรับงานได้ปกติ ไม่มีผลกระทบกับการทำงาน แถมยังตั้งใจทำคอนเทนต์แชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่เผชิญกับโรคใกล้เคียงกัน ยังไงก็ขอให้แข็งแรงหายไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ